ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพวกผมนาย Shorty Bluejova กับเกม Giants War นะฮะสงครามของเรายักษ์นั่นเองนะครับก็สำหรับเกมนี้มาในแนว RPG ซึ่งมีระบบสร้างเมืองด้วย แต่ก็ไม่ได้เยอะอะไรมากมีเท่านี้นะครับเหมือนกับเมืองเนี่ยมีไว้เพื่อสร้างความสะดวกสบายหรือว่าเก็บทรัพยากรให้กับเกมนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูลักษณะการต่อสู้กันว่าเป็นยังไงนะครับโอเคครับออกไปด้านซ้ายบนนะครับนี่คือลักษณะการต่อสู้เกมนี้ไม่มีการลง dungeon ครับเราจำเป็นจะต้องใช้คำสั่ง explore นะฮะอยู่ด้านล่างที่เป็น เครื่องหมายแว่นขยายอ่ะเพื่อที่จะทำการสุ่มขึ้นมาว่าเราจะเจออะไรบ้างอย่างในกรณีนี้ผมสุ่มมาแล้วรอบหนึ่งนะครับเจอทรัพยากรกดเก็บได้เลยนะครับและเจอ monster อยู่2ตัวนะครับลองกดที่ monster นะครับเสร็จแล้วนะครับฝั่งซ้ายจะเป็นเหมือนกับเหล่าฮีโร่ของเรานะครับเอาลงไปทั้งหมด5ตัวด้วยกันซึ่งฮีโร่เกมนี้มีเพียบเลยเป็นหลายสิบคนด้วยกันนะครับไปลองสู้กันนะฮะว่าเป็นยังไงครับ สำหรับการต่อสู้มันจะแบ่งเป็น2แบบแบบหนึ่งคือลงมาก็อย่างนี้เลยคือบวกกันยับเลยมีปุ่ม auto มีอะไรให้สำหรับคนขี้เกียจเล่น เข้าใจไหมชิวๆเลยนะครับเพราะนั้นคือมันเป็นแนว RPG นะไม่ได้เป็นแนว action hack and slash อะไรอย่างนั้นนะครับเรามีหน้าที่พัฒนาตัวละครให้เก่งๆเท่านั้นเอง นะครับโอเคเข้าใจอย่างทีนี้แล้วเราเล่น มีเป้าหมายหรือดูตรงไหนมี quest อะไรไหมนะดูด้านบนเป็นหลักครับตรงนี้ครับมันจะมีบอกอยู่ว่าถ้าเกิดเราอยากจะผ่าน quest ต่อไปอ่ะต้องหา monster ตัวนี้ให้เจอนะครับอย่างกรณีนี้หาไม่เจอก็ไม่เป็นไรครับก็สู้ไปก่อนนะครับอีกสักรอบก็แล้วกันตัวนี้นะฮะสู้เพื่อได้รับ EXP แล้วก็ item ไว้ใช้ในการอัปเกรดตัวละคร จะไม่สู้ก็ได้นะกดแว่นขยายข้ามไปเลยก็คือเล่นเหมือนก็เรียกชุดใหม่ขึ้นมาเลยได้นะครับได้เหมือนกันนะฮะ รอบนี้ดูได้ไหวไหม น่าจะไหวนะชิวๆเรียบร้อย โอเคนะคือการต่อสู้นะครับ แล้วก็อีกแบบหนึ่งที่ผมบอกคืออะไรคือไม่รู้จะเจอหรือเปล่าในคลิปนี้ก็เลยเอาเล่าให้ฟังกันแล้วกันมันจะเหมือนเป็นบอสตัวใหญ่ๆครับแล้วเราต้องเลือก unit ที่เราต้องการอ่ะไปลงตามจุด อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็จะแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับโอเคแล้วทีนี้มันมี fever ด้วยคือการค้นหาศัตรูไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะมีแต้มพิเศษคือ extra กับตัว fever นะครับอันนี้ผมเพิ่งได้ fever มาลองกดดูเลยกันแล้วกันนะครับ ตะดึม fever นะครับก็จะเห็นว่าตรง fever เนี่ยด้านล่างนะครับมันจะเปลี่ยนเป็นรูปดาวทำให้เราค้นหาของได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนั่นเองกดเลยนะครับ re-explore โอ้โหดูดินี่คือของแบบของดีทั้งนั้นเลยอ่ะ เป็นไงครับนี่คือ fever นะครับ ได้ fever อีกแล้วครับผมโอ้โหเพียบเลยอ่ะเพราะฉะนั้นเจอศัตรู fight ให้ครบทุกตัวจนกว่าจะได้ fever กันแล้วกันนะครับเวลาเราค้นหาศัตรูมันจะได้แบบดีขึ้นอะไรอย่างงี้นะครับ ส่วนคนนี้เพิ่งเคยเจอเลยนะครับก็ลองกดเข้าไปดูเขาบอกว่าเขาสามารถผสมยาให้กับเราได้นะครับและมีแต้มหัวใจด้วยนะลองดูนะฮะผสมอะไรได้บ้างนะครับ เอานี้แล้วกันนะครับ Emerald Elixir นะครับใช้เวลา10นาทีในการ ผสมยาแล้วเราต้องเลือกฮีโร่ลงไปผสมด้วยนะครับแล้วมีเวลาด้วย ว่าเราจะผสมเท่าไหร่แล้วเราจะได้รับ EXP กลับมาด้วยนะครับโอเคจัดไปครับผมก็ไปทำเรียกว่าไปทำภารกิจย่อยกันแล้วกันนะครับซึ่งไอลักษณะภารกิจย่อยแบบนี้มันมีมาอยู่เรื่อยๆนะ บางทีก็แบบเป็น quest ให้ส่งฮีโร่ไปหาของอะไรเงี้ยนะครับก็พอเข้าใจไหมนั่นแหละผมก็กด re-explore เลยก็แล้วกันนะครับเรียกรอบใหม่ขึ้นมาครับผมได้กล่องได้อะไรมาเพียบเลย แต่เรายังไม่เจอ monster เป้าหมายเลยเห็นไหม นะต้องเล่นไปเรื่อยๆให้เจอ monster เป้าหมายนะครับ พอเข้าใจยังเพราะนั้นเราก็อย่างเงี้ยกดสุ่มไปเรื่อยๆเจออะไรก็บวกให้หมดเจอกิจกรรมอะไรก็เข้าร่วมให้หมดนะครับทีนี้ถ้าเกิดเราเริ่มสู้ไม่ไหวแล้วเราต้องมาอัปเกรดตัวละครซึ่งมันอยู่ด้านซ้ายล่างรูปผมมันบังอยู่นะครับก็เป็นหน้าต่างฮีโร่นะครับเราก็คลิกเข้าไปดูนะครับแต่ละตัวได้เลยว่ามีอะไรบ้างนะครับอันแรกคือการติดตั้งอุปกรณ์นะครับ ก็จะเห็นว่ามีการ craft ด้วยนะ สะสมของให้ครบแล้วก็มา craft อะไรอย่างนี้นะครับถ้าเราติดครบทั้งตัวมันจะสามารถอัพขั้นของตัวละครได้ ขั้นตัวละครยิ่งสูงยิ่งมี skill เยอะก็ทำนองแนว RPG พิมพ์นิยมอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็สามารถ level up ได้ด้วยนะฮะก็เดี๋ยวหาตัวละครที่เลเวลต่ำๆก่อนคนนี้แล้วกัน เห็นไหมใช้ยาสีเขียวนะครับซึ่งยาสีเขียวก็เป็นหนึ่งในวัตถุดิบของเกมนี้นะครับก็อัปเกรดเลเวลได้นะครับ นี่ พอเลเวลถึงที่กำหนดก็จะใส่ของเพิ่มได้แล้วแต่ตัวละครโอ้คนนี้สะสมของครบแล้ว โอเคอัพขั้นเลยแล้วกันนะครับ rank up นี่ ใส่อะไรได้ก็ใส่ไปครับเพื่อความเก่งของตัวละครนะฮะ โอเคนอกจากนี้ครับดูด้านล่างของรูปตัวละครต่อนะครับจะมี skill ด้วยเห็นไหมครับก็ใช้แต้มสีเขียวนะครับเป็นวัตถุดิบ โอเคอันต่อไปนะครับระบบ core นะครับก็คล้ายๆ rune เราก็สามารถติดตั้งให้กับตัวละครได้นะครับเอาคนนี้กันละกันนะครับเนี่ยพอเราคลิกดูจะมีบอกเห็นไหมครับเพิ่มความสามารถอะไรบ้างนะครับเอาเป็นตัวนี้กันละกัน Max HP 165 อะไรอย่างนี้นะครับและอัปเกรดได้ด้วยเห็นไหม เป็นระบบ rune นั่นแหละครับติดตั้งได้ครับผมทำให้ความเก่งมากขึ้นนะครับส่วน Evo นะครับ Evo นี่คือเราจำเป็นจะต้องหา เศษของตัวละครนะครับง่ายๆก็คือเราไปเปิดกระปองมานั่นแหละได้ตัวซ้ำได้อะไรมาหรือบางทีก็ได้มาเป็นเศษเลยแบบเนี้ยก็เอามาผสมนะครับให้มันดาวขึ้นได้แต่ต้องดูดาวด้วยนะเห็นป่ะไอตัวนี้คือ Request 2 ดาวนะครับถ้าเกิดเราเปิดมาแล้วได้ดู rune ดาวเดียวก็อาจจะอัปเกรดไม่ได้อะไรแบบนี้นะต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับโอเคอันสุดท้ายนะครับเป็น quest นะครับคือเป็นการส่งฮีโร่ไปทำภารกิจนะครับพอเรากดแล้วเนี่ยมันจะโชว์อยู่ด้านขวานะครับซึ่งแล้วแต่ภารกิจอ่ะอย่างบางภารกิจก็แค่สู้กับ monster บางภารกิจคือเก็บเวลของฮีโร่ที่กำหนดให้ถึงอะไรเงี้ยครับก็ต้องอ่านเอานิดนึงนะครับมันก็จะมีให้ทำเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดนะอันนี้แหละครับคือจะเป็นลักษณะของการต่อสู้นะครับแล้วก็เราสำรวจไปเรื่อยๆพอ สู้กับบอสครบทุกตัวแล้วเนี่ยนะครับเรากดดู World Map ก็ได้ครับเห็นไหมมันจะมีเป็นเปิดแผนที่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับก็มีเยอะอยู่เหมือนกันนะฮะมีประมาณ 1 2 3 4 5 6 7 ตอนนี้มี7 World ด้วยกันนะฮะก็ไปบวกกันได้เลยตรงนี้ นะครับอ่ะนี่แหละคือการต่อสู้จะราวๆนี้นะครับอ่ะกลับไปที่เมืองนิดนึงครับด้านขวาล่างครับ base นะครับ ก็จะเห็นว่า มันก็มีทรัพยากรอยู่3ส่วนด้วยกันนะครับก็คือมีบ่อพิษ <laughs> นะครับมีไม้แล้วก็มีแร่นะครับแน่นอนคลิกเข้าไปนะครับสามารถอัปเกรดได้เห็นไหมครับ ก็อัปเกรดได้เลยว่าจะอัปเกรด production ให้มันผลิตไวขึ้นหรือจะอัปเกรดที่เก็บของนะครับได้หมด ตรงนี้นะครับก็แล้วแต่เลยได้หมดนะครับทุกอันจะเหมือนกันหมดเห็นไหมอัปเกรด production นะครับเพิ่มจำนวนผลการผลิตและอีกอันหนึ่งคือจำนวนที่เราจะเก็บได้นะครับและก็จะเห็นว่ามันมีคำสั่ง defense setting ด้วยคือเราสามารถเอายักษ์นะครับมาป้องกันสถานที่นี้ได้ผมคิดว่าน่าจะทำรอในอนาคตก็คืออาจจะมีการปล้นแย่งชิงทรัพยากรกันขึ้นมาเราเลยต้องเอายักษ์เนี่ยมาวางป้องกันไว้นะครับแล้วก็ไม่ได้ป้องกันได้แค่ยักษ์นะ เราสามารถที่จะวางพวกป้อมพวกอะไรพวกนี้ได้ด้วยนะครับแต่มันไม่ได้มีระบบจัดการเช่นเอายักษ์มาวางตรงนั้นตรงนี้ไม่มีมันแค่แบบไปกดที่สิ่งก่อสร้างแค่นั้นเองว่าจะมีใครเฝ้าอยู่นะครับก็ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับก็อย่าลืมมาอัปเกรดกันแล้วกันนะครับแล้วก็ส่วนอื่นๆก็อัปเกรดได้นะเช่น town hall เห็นไหมครับอัปเกรดได้เหมือนกันแล้วมันก็จะมีบอกด้วยว่าอัปเกรดอะไรไปเนี่ยแล้วจะมีอะไรเพิ่มขึ้นบ้างสิ่งก่อสร้างจะเพิ่มขึ้นไอ้นั่นจะสร้างได้มากขึ้นอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับแล้วก็จะมีเลเวลบอกชัดเจนว่าต้องเลเวลเท่าไหร่ใช้ของอะไรบ้างเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ย ผมประสบปัญหาไอ้นี่ล้นใช่ไหมผมก็มาอัปเกรดนะครับให้มันเก็บได้เยอะๆหรือสร้างมาอีกอันหนึ่งเลยก็ได้นี่ ก็รอเวลานะครับสร้างได้1อันเท่านั้นนะครับในเวลาเดียวกันเพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะสร้างกันต่อไปต้องรอเวลาเนาะ โอเคมาดูเวิร์กช็อปกันบ้างนะครับเวิร์กช็อปก็สามารถที่จะ craft ของได้เห็นไหมครับนี่มีเพียบเลยครับผม ก็อันนี้ craft แล้วจะได้ตังค์600นะครับอันนี้ craft แล้วได้ตังค์2,000แต่ว่าใช้ทรัพยากรเยอะอยู่เหมือนกันนะโหดอยู่เหมือนกันนะครับถ้าทรัพยากรเหลือก็มาลอง craft ดูกันแล้วกันนะครับได้ของนะครับส่วน Research นะครับตามชื่อเลยคืองานวิจัยนั่นเองนะครับเราสามารถเอาแต้มทรัพยากรที่เรามีเนี่ยมาอัปเกรดงานวิจัยได้นะครับซึ่งงานวิจัยเนี่ยมันจะแบ่งเป็น3ประเภทคือโจมตีป้องกันแล้วก็ support นะครับอย่างโจมตีเนี่ยนะครับก็อย่างเช่นนี้แล้วกันผมยังไม่ได้เรียนนะครับเขาบอกว่าเพิ่มอัตราการเจาะเกราะนะครับให้กับมนุษย์กับ orc เพิ่มขึ้น 0.5% นะครับถึงแม้ว่าจะเป็นการโจมตีก็จริงแต่ต้องดูด้วยนะว่าใครจะได้ผลเห็นไหมครับอันนี้คือมนุษย์กับ orc นะครับส่วนอันนี้ล่ะ Dark Elf นะครับกับ Undead เห็นไหมครับอันนี้เพิ่ม Critical นะครับให้พวกสัตว์ประหลาดมังกรแล้วก็เครื่องจักรอะไรอย่างงี้เป็นต้นนะครับก็มาอัพกันแล้วกันนะครับแล้วก็ต้องรอเวลาด้วยเช่นกันนะฮะ โอเคนะครับแล้วก็ไปดู Defense มีอะไรบ้างนะครับก็เพิ่ม Max HP ให้กับสาย tank กับ Healer อันนี้เพิ่มพลังป้องกันทั้งเวทมนต์ทั้งกายภาพให้สายแท้งอะไรเงี้ยครับลองมาดูกันแล้วกันนะครับคือมันมีเยอะนะครับ support ก็มีเพิ่มความเร็วในการโจมตี heal เร็วขึ้นเดินเร็วขึ้นเพียบ นะครับก็เป็นเรื่องของสายงานวิจัยนะฮะ โอเคนะครับแล้วก็ Giant Facility นะครับอันนี้ก็คือไอ้ที่ผมบอกไปเมื่อกี้เราเอายักษ์ไป ป้องกันได้ใช่ไหมครับเราก็สามารถอัปเกรดยักษ์ได้เช่นเดียวกันซึ่งยักษ์2ตัวนี้เราจะได้มาฟรีๆผ่านทางระบบของเกมนะครับอยากจะ level up ก็ตามที่เห็นครับผมก็ 2,000 นะฮะเอาตัวไหนดีตัวนี้แล้วกันนะฮะ 2,000 จัดไป ตึมก็จะเก่งขึ้นนะครับ ดู Combat Rating ดิ 70,000 <laughs> อย่างโง่เลยนะฮะแล้วก็มีอย่างที่บอกคือ Defense Tower นะครับ ก็คือเป็นป้อมต่างๆนะครับ ก็ลองดูกันแล้วกัน อย่างเช่นอันนี้เป็นป้อมฮิล ป้อมฮิลนะครับ อันนี้ล่ะ อันนี้เป็นป้อมพิษนะครับ ใครที่มาอยู่ใกล้ๆก็จะเสียเลือดเรื่อยๆอะไรอย่างงี้นะครับ อันนี้เป็นอะไรเนี่ย ทำให้ตัวละครทุกตัวพลังโจมตีกับความเร็วในการเดินเนี่ยลดลงนะครับก็ 20% นั่นแหละค่อนข้างเยอะนะ เป็นเหมือนกับเสา debuff กันละกันนะครับ อันนี้คร่าวๆนะคือเสามันเยอะนะครับ ก็ลองดูกันละกันนะครับอ่ะนี่แหละก็คือคร่าวๆนะครับ เกมนี้สรุปแล้วเล่นยังไงก็คือเปิดการ์ด <laughs> ไม่ใช่ลงดัน แต่เป็นการเปิดการ์ดหา monster เป้าหมายไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเพื่อให้เลเวลสูงขึ้นระบบเปิดเยอะขึ้นนั่นเอง และสุดท้ายครับอย่าลืมมาเปิดกระป๋องด้วยตรงกลางนะครับ teleport นะครับมันจะมีให้เราเปิดฟรี3ใบนะทุกวันเลยเปิดได้เลยไม่ต้องรอเวลาอะไรทั้งสิ้นนะครับเปิดได้เลยเห็นไหมครับ นี่รอแค่ reset ต่อวันเท่านั้นเองนะครับ ของเพียบของฟรีนะฮะ ก็จะมีพวกแบบว่าเปิดแล้วได้ตัวละครได้คอได้นู่นนั่นนี่ได้ฮีโร่นะครับมีเพชรพอดีเลย 1,000 จัดไปเปิดเลยฟับ ได้1ตัวนะครับ โอ้โห2ดาวครับก็ถือว่าโอเคอยู่โอเคอยู่ส่วนที่เหลือนะครับมันก็จะเป็นพวกร้านค้าในเกมอ่ะเติมเงิน cash เอาเงิน cash ไปแลกเงินในเกมแพ็กเกจต่างๆคริสตัลนู่นนั่นนี่อะไรไหมครับแล้วก็ถ้าเกิดมา2อันสุดท้ายจะเห็นว่ามันเป็นระบบ PVP ครับ PVP แล้วได้แต้มมาเอามาแลกของได้รวมไปถึง Battle Chest ด้วยได้กล่องมาเปิดได้อีกต่างหากนะครับแล้ว PVP มันอยู่ตรงไหนล่ะดูด้านซ้ายเมนูนะครับมันจะมี PVP อยู่เห็นไหมครับลองกดดูดิเมื่อเรากดเข้ามาแล้วจะเห็นครับมีการสรุป ranking ไว้นะครับแล้วก็เราไปตีใครมาบ้างผลเป็นไงบ้างใครมาตีเราบ้างเห็นไหมครับคนที่มาตีเราเราสามารถที่จะไปแก้แค้นได้ด้วยนะครับแล้วก็อันสุดท้ายเป็นการจัดทีมป้องกันนะครับทีนี้แล้ว PVP จะเกิดขึ้นตอนไหนไม่ได้มีคำสั่งท้าสู้นะครับ PVP จะเกิดขึ้นตอนเราre-expo นั่นแหละครับเข้าใจป่ะคือพอเรา re-expo บางครั้งมีเจอ PVP ด้วยอาจจะเป็นคนอื่นสุ่มมาแล้วก็เข้าไปบวกเพราะฉะนั้นการ PVP คือมันเจาะจงไปโจมตีไม่ได้ต้องเปิดการ์ดหงายการ์ดอะไรแบบนี้ขึ้นมานั่นเองนะครับ โอเคนะครับก็ลักษณะการเล่นเกมนี้ก็มีราวๆนี้แหละนะครับรายละเอียดปลีกย่อยเช่นพวกเอาของ item ไปใช้ในขณะต่อสู้ อีเมลรับรางวัลอะไรเงี้ยนะครับลองมาดูกันเองแล้วกันนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับอย่าลืมตั้งชื่อด้วยนะเกมนี้มันตั้งชื่อได้นะครับก็คือแค่จบช่วงการสอนแต่มันจะตั้งได้แค่ครั้งเดียวก็อย่าลืมมาตั้งกันแล้วกันที่ด้านซ้ายบนนะครับก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปเกมนี้ไว้เท่านี้กันแล้วกันนะครับเรียกได้ว่าเป็นแนวที่ ไม่รู้จะเรียกวันว่าอะไรนอกจาก RPG คือมันค่อนข้างแปลกแนวนี้ยังไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับก็นะสนุกดีนะครับลองเล่นดูกันแล้วกันใครกำลังหาเกมอะไรแปลกๆเล่นนะครับ